กรณีเหล้าเถื่อนนะฮะล่าสุดขณะนี้มีคนตายถึงสามศพหลังจากที่มีการลักลอบทำเหล้าเถื่อนแล้วก็เอาไปขายสิบแปดแหล่งร้านยาดองแล้วหลังจากนั้นก็โคม่ากันมาเนี่ยนะฮะจนกระทั่งวันนี้สองคนน่าสนใจคือเอสกับอาร์ตเอสสุรศักดิ์ครับกับทางด้านของอาร์ตสุรชัยสองพี่น้องวันนี้โดนแจ้งข้อหาก็คือผลิตสุราโดยไม่ได้รับอนุญาตตำรวจล็อกตัวเอสกับอาร์ตไปฝากขังแล้วถามว่าทั้งสามศพคือเดิมทีวันนี้ตอนแรกบอกสองศพปรากฏว่าเพิ่มเป็นศพที่สามอีกแล้วนะฮะแล้วเอาจริงคุณผู้ชมฮะกระจายไปทั้งหมดสิบแปดร้านยาดองศพแต่ละศพเนี่ยตายที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์โรงพยาบาลนวมินทร์กับโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเป็นสามศพวันนี้ตอนที่ล็อกตัวเนี่ยนะฮะเอสกับอาร์ตไปที่โรงพักก็น่าสนใจทำไมรู้ไหมฮะคือถ้าลองดูภาพวันที่ไปเจอบ้านของเขาอะร้านยาดองที่เขาเป็นคนส่งต่อไปยังร้านอื่นๆมันจะมี
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเราทำแบบนี้มานานหรือยังคะพี่
พวกแกลลอน ลองเปิดให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะ
เรารู้ไหมว่ามันมี
นี่วันนี้คือตอนนักข่าวถาม
อย่างอื่นที่ไม่ใช่เอทิลผสมอะค่ะ เรารับเรารับสารนี้มาจากไหนคะตัวแอลกอฮอล์อะค่ะ
พี่ชี้แจงหน่อยไหมอะคะ
ยืน
อธิบายในมุมของตัวเองก็ได้พี่
ยืนยันไหมว่าเราไม่รู้จริงๆแล้วก็รับเป็นเอทิลมาจริงๆอะพี่ แล้วรู้ไหมว่าผลิตเหล้าต้องขออนุญาตอะไรเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมครับที่มันน่าตกใจก็คือว่าทั้งสองยอมรับว่าทำเหล้าเถื่อนมาแล้วสองปีโดยผสมเหล้าเถื่อนผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วส่งขายซุ้มยาดองโดยรับหัวเชื้อมาจากโรงงานย่านลาดกระบังแล้วมาทำสูตรใหม่กลับมาตรงนี้วันนี้น่าสนใจคืออะไรป่ะคือประเด็นเนี่ย ก่อนที่เขาจะรับหัวเชื้อมา
ค่ะ
วันนี้ตำรวจไปหาต้นทางก็คือเจ๊ปูเจ๊ปูเนี่ยเป็นคนที่สองพี่น้องผสมเสร็จเห็นบอกว่าเขาส่งต่อไปให้เจ๊ปู
อืม ค่ะ
เจ๊ปูแกก็ไม่รู้ฮะแกก็กระจายต่อไปที่ร้านยาดองเพราะเจ๊ปูเหมือนกับเป็นคนเขาเรียกว่าไงนะเป็นคนที่ช่วยเหลือสองพี่น้อง
อืม ค่ะ
คือวันนี้เจ๊ปูแกร้องไห้เลยเพราะอย่าลืมนะฮะวันนี้สามศพคุณผู้ชมดูผังแล้วเจ๊ปูวันนี้แกเปิดใจทั้งน้ำตาถามบอกเจ๊ปูยาดองมันกระจายจากมือเจ๊ปูเนี่ยไปไปยังร้านยาดองได้ยังไงมันมาจากสองพี่น้องเนี่ยผลิตหัวเชื้อ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็แพ็คใส่ถุงแล้วมาขอร้องเจ๊ปูบอกเจ๊ปูช่วยผมหน่อยคือก่อนหน้านี้สองพี่น้องเนี่ยเขาขายเหล้าอยู่แล้วแล้วเขาบอกว่ายอดขายมันไม่ดีเขาก็เลยมาติดต่อเจ๊ปูเนี่ยนะฮะบอกเจ๊ปูรับหน่อยได้ไหมเอาของผมไปขายบ้างเอสกับอาร์ตมาติดต่อโดยเขาอ้างว่าสรรพคุณเนี่ยนะฮะเหล้าเขาเนี่ยมันใส่ยาจีนกับสมุนไพรเจ๊ปูเองก็ตอนแรกก็ไม่กล้าจะอะไรยังไงเนี่ยนะฮะแต่เขาบอกว่าเอาของเขาไปหน่อยราคาเนี่ยเขาจะถูกลงใช่ไหม
ก็เท่าเอ่อเท่ากับเจ้าเก่าที่เขารับมาแต่ว่าที่เขาเนี่ยมาซื้อกับ
นี่
เอส กับ อาร์ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของแฟนแล้วบอกว่ารายได้น้อยอยากหารายได้
อืม ประเด็นคืออย่างนี้ตอนแรกที่มาขายเราถามเจ๊ปูเจ๊ปูเนี่ยเจ๊ปูแกจะเอาเหมือนถุงๆเนี่ยให้ดูว่าแกจะส่งไปแบบเป็นถุงๆอย่างนี้เนี่ยนะแล้วก็บรรดาพวกขี้เมาเนี่ยก็จะไปซื้อกินกันเนี่ยนะฮะแกบอกว่าตอนแรกเลยแกทำกับเอสกับอาร์ตใช่ไหมมาประมาณหนึ่งปีลูกพี่ลูกน้องเนี่ยมาขอร้องบอกว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝากเจ๊ปูหน่อยให้ช่วยรับซื้อเอสกับอาร์ตหน่อยเอสกับอาร์ตเขามีสูตรเหล้าขาวเขาไปเรียนมาตัวเองเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าตอนนั้นก็ช่วยเหลือซื้อในราคายี่สิบห้าลิตร
อืม ค่ะ
เก้าร้อยบาท
ใช่ค่ะ
นี่ฮะตลอดหนึ่งปีไม่เคยมีปัญหากินแล้วคนตายจนช่วงหลัง
ค่ะ
เขาบอกว่ามีลูกค้ามาคอมเมนต์บอกเจ๊ปูทำไมเหล้าจืดอ่ะเหล้าไม่แรงเลยรสชาติไม่เหมือนกับแต่ก่อนเขาก็เลยไปบอกเอสกับอาร์ตเอสกับอาร์ตบอกได้เจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนวัตถุดิบตัวเองก็กินแล้วนะมันมีข้อมูลอันนึงเดี๋ยวให้ดูสักนิดนึง
ค่ะ
ถามบอกเจ๊แล้วเจ๊กินแล้วเจ๊ทำไมไม่ตายอันนี้ด้วยความเคารพเจ๊บอกเจ๊กินแต่เจ๊อึแตกอ่ะสามวันใช่ไหม
อืม ค่ะใช่ค่ะ
เจ๊อึไปอย่างน้อยๆสามวันแต่เจ๊ก็ไม่ตายนะเจ๊ยังตกใจเอ้ามีคนอื่นตายด้วยเหรอเนี่ยนะฮะ เจ๊เลยบอกว่าตัวเองก็อยากจะเยียวยาใช่ไหม
ค่ะ
นี่แล้วก็ยอมรับว่าในใจอยากทำธุรกิจนี้ต่อเพราะเป็นความฝันของคุณพ่อที่เสียไปแล้วแต่จะทำให้ถูกต้องเจ๊ปูวันนี้ที่หิ้วถุงมาให้ดูเนี่ยนะฮะแกบอกว่าขั้นตอนการผสมยาดองจะใช้สมุนไพรภูมิปัญญาสูตรของพ่อมี ยาจีนการพลูใช้เอมดอกคำฝอยกระชายและแกก็ไล่ของแกมาเนี่ยนะฮะแกบอกแกจะขายซุ้มยาดองแกลลอนละสี่ร้อยซุ้มละสิบแกลลอนแถมหนึ่งแกลลอน
อืม
มีภาพแกลลอนหน่อยเอาขึ้นมาหน่อยสิ ที่คุณผู้ชมเห็นอันนั้นคือแกลลอนบ้านเอสกับอาร์ต
ค่ะ
ที่ทำเสร็จแล้วส่งเจ๊เจ๊ก็เลยเอาไปส่งต่อ
อืม
ลองฟังเสียงเจ๊ปูเปิดใจหน่อยฮะ
ไอ้ความที่ว่าปูอะสงสารเขา สงสารเขาเสร็จปุ๊บก็เหมือนว่าอ่ะพี่พี่พี่มีสูตรยาดองเออมีสูตรเหล้าขาวไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากทำไหม อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขามีเขามีเดี๋ยวเขาไปเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอเขารอเขาจนเขาเรียนมาทำอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็เอามาให้พี่ชิม ก่อนจะชิมพี่ก็วัดดีกรีก่อน คือพี่ชิมมาตลอดในระยะเวลาเกือบเกือบปี ชิมก่อนที่จะไปไปผสมกับตัวยาด้วยซ้ำค่ะชิมแบบเพียวๆทั้งๆที่เราไม่ใช่คนกินเหล้าแต่ก็ต้องชิม
เอาสั้นๆหนึ่งในสามคนตายเป็นใครนะครับ
ก็เป็นเพื่อนของเจ๊ปูเองด้วยคือเพื่อนของเจ๊ปูก็ดื่มยาดองแบบนี้มาหลายปีแล้วเขามีโรคประจำตัวที่ต้องดื่มยาดองเป็นประจำแต่ก็ไม่ยอมทานยารักษาที่ผ่านมาเนี่ยก็ดื่มยาดองกับเจ๊ปูมาเป็นประจำแล้วเขาก็เสียใจที่เพื่อนเขาต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะ
อ้าว คุณผู้ชมฮะแต่ละคนสามสิบกว่าคนนะฮะมียี่สิบเอ็ดคนเลือดเป็นกรดนะฮะหายใจเหนื่อยสิบเก้าคนใช่ไหม
ค่ะ
ไตวายสิบหกคนนะฮะนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะตาพร่ามัวมีสิทธิ์ตาบอดนะฮะชักสี่คนหมดสติสี่ไม่มีอาการเจ็ดซึ่งเข้าใจว่าเจ๊ปูเป็นหนึ่งในผู้ไม่มีอาการเพราะเจ๊ปูท้องเสียแค่สามวัน ส่วนตอนนี้ตาพร่ามัวเนี่ยเสี่ยงที่จะมีโอกาสก็คือตาบอด อ๋อผมบอกมันมีสัดส่วนมิลลิกรัม คุณผู้ชมฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อมูลตามข้อกฎหมายที่วันนี้เขาสอบเจ๊ปู แล้วตำรวจเองเนี่ยเขาบอกว่าปริมาณของตัวแอลกอฮอล์ที่ใส่เนี่ยของสองพี่น้องเนี่ยมันทะลุไปเป็นแสนใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งความแรงของมันเนี่ยอาจจะทำให้ตาบอดได้นี่ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือข้อมูลล่าสุด
ค่ะเนี่ยค่ะเป็นปริมาณที่ถ้าเกิดมีการผสมในส่วนของเอ่อสารลงไปนี่นะคะปริมาณเมทานอลก็คือเป็นแอลกอฮอล์ที่มีพิษรุนแรงกินไม่ได้เข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าถ้า
เมทานอล
สามสิบ มิลลิกรัมเนี่ยก็อาจจะทำให้สนุกสนานร่าเริงกว่าปกติยับยั้งชั่งใจลดลง ห้าสิบ มิลลิกรัมการมองเห็นจะลดลงความสามารถในการควบคุมร่างกายช้าลงถ้าผสมไปหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะคะคลื่นไส้อาเจียนเดินเซพูดไม่รู้เรื่องการตอบสนองช้าตัดสินใจช้าถ้าสองร้อยมิลลิกรัมค่ะสูญเสียความจำบางส่วนเศร้าอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายสามร้อยมิลลิกรัมมองไม่ชัดมึนงงคุมสติไม่ได้หายใจลำบากหัวใจเต้นผิดปกติและถ้าสี่ร้อยมิลลิกรัมนะคะตาพร่าขาดสติโดยสมบูรณ์หมดสติจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
เห็นบอกว่าเกินที่ผลิตออกมา
เกินค่ะ